หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่ 8 มดแดงตอนเสือสมิง ฝนที่หยุดตกใหม่ๆทำให้บริเวณที่เราตั้งแคมป์โชกชุ่มไปหมดแม้กระทั่งพื้นดินใต้หลังคาผ้าใบ ถึงกระนั้นก็ยังไม่ร้ายเท่ากับมดแดงซึ่งลูกหาบคนหนึ่งไปรบกวนรังของมันตกลงมาพยายามกวาดทิ้งเที่ยวแล้วเที่ยวเล่าเดี๋ยวก็เดินแถวเข้ามาใหม่ต่อให้ไม่ใครก็ใครจะบ่นพึมพำขณะที่ถูกมันกัดและหยิบขยี้ทิ้งไม่รู้จักหมดจากสิ้นตลอดเวลาตาเกิ้ลคงนั่งนิ่งอยู่ข้างกองไฟที่แกพยายามก่อจากฟืนที่เปียกขึ้นจนสำเร็จโดยไม่ได้เอาใจใส่ต่อมดที่ยั้วเยี้ยอยู่ตามเสื้อผ้าขึ้นไปจนผมเผ้านอกจากช้าๆนานๆก็จะหยิบมันทิ้งลงไปในกองไฟข้างหน้าด้วยกิริยาเป็นปกติราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นร้อยเอกเรืองยุทธนาดูจะพื้นเสียกว่าใครๆ เมื่อมดเจ้ากรรมตัวหนึ่งลอบไต่เข้าไปกัดถึงสะดือเขาสะดุ้งโหยงโดดเข้าไปข้างกองไฟเลิกเสื้อกล้ามขึ้นจับมันขยี้แล้วขว้างไปทางหนึ่งพลางก็สะบดอยู่ในคอเบาๆมองดูข้าพเจ้าแล้วก็หันไปมองดูตาเกิ้ลอย่างประหลาดใจ ที่เห็นกระเหรี่ยงชราทนให้มันกัดอยู่ได้ด้วยกิริยาสงบเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยเช่นนั้นฉันถูกอย่างแกเห็นจะเป็นบ้าตายตาเกิ้ลเขาพึมพำถูกอะไรนายทหารเรืองแกเงยหน้าขึ้นจากการเขี่ยไฟไอ้นั่นสิร้อยเอกเรืองชี้ไปที่มดกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังกัดตรงก้านคอของแกอยู่อ๋อตาเกิ้ลเอื้อมมือไปปลดมดแดงกลุ่มนั้นมาพิจารณาดูแล้วก็โยนลงในกองไฟเท่านี้เองนิดเดียวแล้วก็ประเดี๋ยวใจไม่คันคะเยอะเหมือนหมามุ้ยหรือเห็บลมแต่มันก็เจ็บกว่ากันร้อยเอกเรืองยืนยันถูกมันกัดนานๆก็ชินไปเองนายทหารเรืองความสนใจของตาเกิ้ลยังคงอยู่กับไฟกองนั้นตัวสองตัวยังทนไม่ได้ถ้าถูกทั้งรังและมันกัดทั้งคืนจะเป็นยังไงก็ตายเท่านั้นเองไม่ถึงตายนายทหารเรืองตาเกิ้ลเคยถูกมาแล้วแต่ก็ยังอยู่มาได้นับจากนั้นมดแดงไม่เคยทำให้ตาเกิ้ลระคายเคืองผิวหนังนอกจากรำคาญร้อยเอกเรืองหันมาหาข้าพเจ้าอีกแล้วก็สั่นศีรษะธุระอะไรแกถึงไปทนให้มดแดงกัดทั้งคืนข้าพเจ้าถามธุระน่ะสำคัญสินายตาเกิ้ลหันมาตอบมดแดงรังนั้นแหละช่วยให้ตาเกิ้ลรอดตาย แล้วยังได้ยายหนึ่งคนพูดเป็นบ้าร้อยเอกเรืองยุทธนาพึมพำตาเกิ้ลได้ยินแต่แกก็ทำหูทวนลมหันไปยกกาน้ำขึ้นตั้งพลางก็ประสานมือเข้าด้วยกันอังความอบอุ่นจากเปลวไฟนายทหารเรืองไม่รู้หรอกว่ามดแดงน่ะนอกจากเวลาจำเป็นใช้แทนน้ำส้มหรือมะนาวได้บางครั้งมันก็ช่วยให้เราทดลองความอดทนเหมือนกัน ข้อนั้นน่ะพอจะเข้าใจข้าพเจ้าว่า แต่ทำไมมันถึงช่วยให้แกรอดตายแล้วทำไมถึงช่วยให้ได้เมียกะเหรี่ยงชราหยุดนิ่งอยู่นานเหมือนกำลังนึกถึงเหตุการณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่แล้วก็ถอนใจ เรื่องมันเกิดมานานแล้วนายแกว่าตั้งแต่ตาเกิ้ลยังหนุ่มอยู่อายุราว20 ปีเศษเห็นจะได้ใจกำลังปั้มกำลังวังชาหรือก็เปรียวไม่หวาดเสียวต่อผีสางนางไม้อะไรอย่างเดียวนี้ฉันรู้ดีว่าแกต่างกว่ากะเหรี่ยงอื่นๆที่ฉันเคยเห็นมา แต่เมื่อตอนยังหนุ่มไม่มีลูกไม่มียายตาเกิ้ลกล้ากว่าเวลานี้นักนั่นนายเล่าไปจะว่าตาเกิ้ลคุย <laughs> ฉันคิดว่าแกจะพูดถึงเรื่องมดแดงข้าพเจ้าทวง มันเกี่ยวกันนายเรื่องนี้ไม่ใช่คนที่ตาเกิ้ลรักตาเกิ้ลนับถือแล้วก็เล่าไปคนเขาจะว่ายิ่งเสียกว่าคุยร้อยเอกเรืองล้วงลงไปในหลังเสื้อหยิบมดแดงอีกตัวหนึ่งทิ้งลงในกองไฟพลางก็บ่นพึมเมื่อไรจะเริ่มเรื่องของแกสักที <laughs> ลงโรงเดี๋ยวนี้แหละนายทหารเรืองตาเกิ้ลถอนใจ แต่จับตอนไหนดีล่ะเรื่องมันยืดยาว ข้าพเจ้าเริ่มที่มดแดงตาเกิ้ลเห็นจะยังไม่ได้หนายทำไมล่ะจับตอนมดแดงก็มีแต่แฝงพวงมะม่วงงอมหรืออยู่ในรังยังจับถึงตอนนั้นไม่ได้ต้องก่อนหน้าขึ้นไปนิดหน่อยตั้งแต่ตาเกิ้ลออกจากบ้านไปถูกเขาจับหาว่าเป็นเสือสมิงและถูกเขายิงนั่นแหละ มดแดงจึงมาช่วยชีวิตตาเกิ้ลไว้ร้อยเอกเรืองลุกขึ้นยืนกระสับกระส่ายด้วยความรำคาญแต่แล้วก็ต้องนั่งลงเพราะไม่รู้จะไปไหนภายในป่าสูงและหลังฝนตกเช่นนั้นไม่มีที่ไหนเลยจะเป็นสุขสำหรับท่านเท่ากับข้างกองไฟถ้าแกยังไม่พร้อมก็เอาไว้เล่าวันพรุ่งนี้หรือปีหน้าดีกว่าตาเกิ้ลเขาว่า อย่าเพิ่งโกรธตาเกิ้ลนายทหารเรืองเพราะเรื่องนี้เกิดมานานต้องการเวลาจำพระเอกนางเอกให้ดีมิฉะนั้นจะกลายเป็นตาเกิ้ลเพ้อเจ้อไปขอให้ตาเกิ้ลนึกอีกหน่อยเรื่องสำคัญอย่างนี้พูดพล่อยๆไปไม่ได้ใครเขาว่าตาเกิ้ลโกหกจะเสียหายไปถึงนายเอาละตาเกิ้ลจำปีนั้นได้นึกไอ้จันอันนั้นออกหน้าขาวเหมือนไข่ปอกของอีนาทีผีของผัวมันเสือตัวนั้นแล้วก็มดแดง แน่ทีเดียวนายตาเกิ้ลยังจำได้ฟังตาเกิ้ลต่อไป มดแดงออกโรงเดี๋ยวนี้ใบหน้าที่กร้านเหมือนเปลือกไม้แห้งของแกปราศจากความรู้สึกแต่น้ำเสียงที่พูดแจ่มใสในตาเป็นประกายขณะที่เล่าต่อไปตาเกิ้ลบอกนายแล้วว่าเวลานั้นตาเกิ้ลกำลังหนุ่มหัวใจหรือก็กลัดกลุ้มเพราะยังไม่มียายมีสัตว์ที่ไหนตาเกิ้ลตามล่า มีป่าที่ไหนตาเกิ้ลท่องเที่ยวบ้านไหนเขามีงานอะไรตาเกิ้ลไม่เคยขาดบางคราวเมาหัวปักหัวปั๊มอยู่3 ถึง 7 วันพวกกะเหรี่ยงด้วยกันรู้จักรักและชอบตาเกิ้ลทั้งนั้นฉันรู้ข้าพเจ้าว่าแต่แกจะเริ่มเรื่องมดแดง <laughs> ตาเกิ้ลจะลงโรงเดี๋ยวนี้แหละนายกะเหรี่ยงชราถอนใจเอาอีปีนั้นเลยปีไหนก็ได้ว่าแต่ว่าปีไหนก็ได้ว่าต่อไปเถอะร้อยเอกเรืองลำคาญนายทหารเรืองนี่อดทนสู้นายไม่ได้ <laughs> ตาเกิ้ลหัวเราะความอดทนทำให้ผู้ชายชนะศึกไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเอาละ อีปีนั้นตาเกิ้ลได้ข่าวว่าที่วุ้งกระสัง เขาจะมีงานเลี้ยงผีกันพวกป่าบนจะลงมาพวกป่าล่างก็จะขึ้นไปเป็นงานใหญ่เพราะผลฤดูนาตาเกิ้ลลงมาจากผาแดงตั้งใจว่าจะให้ทันถึงก่อนค่ำ แต่ความเห็นแก่กินนั่นแหละนายทำให้ตาเกิ้ลไปเสียเวลาอยู่ที่ท่ากระเบาเสียจนค่ำพอข้ามคลองสวนหมากไปถึงที่ฝั่งโน้นก็มืดและไม่เห็นอะไรถึงเป็นข้างขึ้นก็เดือนไม่หงายเพราะเมฆเต็มไปหมดฝนก็ตกปล่อยๆฮะเปล่าตาเกิ้ลไม่ทุกข์ร้อนอะไรคิดจะเมาสักหน่อยก็คิดว่าจำทางได้แต่ยิ่งเดินก็ดูยิ่งไกลจนกระทั่งดึกเมฆค่อยจางฝนหยุดตกและ เดือนเริ่มหงายจึงรู้สึกตัวว่าขึ้นไปเดินอยู่บนดอยลูกหนึ่งไม่ใช่วุ้งกระสัง แต่ข้างล่างลงไปเห็นแสงไฟวอมแวมขึ้นมาจากหมู่บ้านในหุบเขาก็ยิ่งแปลกใจเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจึงบอกไม่ถูกว่ามันเป็นที่ไหนแต่แสงไฟนั่นแหละทำให้ตะอย่างไรจะหลงวุ้งกระสังไปก็เห็นจะพอขออาศัยเขานอนได้สักคืนถึงได้ลงจากเขาลัดป่าเข้าไปที่หมู่บ้านนั้นทีแรกตะเกิ้ลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าในหมู่บ้านนั้นทำอะไรกันถึงได้จุดไฟสว่างอยู่จนดึกเดินจนกระทั่งใกล้เชิงเขาลงไปก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ได้ยินเสียงสะอื้นตามลมขึ้นมา จึงนึกออกว่าน่าจะมีใครตายแต่ก็ยังไม่เฉลียวใจอะไร คงเดินเรื่อยไปออกวิ่งนาเล็กๆผ่านละเมาะตัดเลาะไปตามชายป่า อีกไม่กี่เส้นก็จะถึงหมู่บ้านข้างหน้าขณะนั้นเองลมก็พัดจากเชิงเขาตามลงมาตาเกิ้ลจึงได้กลิ่นสาบอะไรของมันเป็นครั้งแรกหนหนึ่งยังไม่แน่ใจแต่ทางวกเข้าชายป่าอีกครั้งจมูกก็ได้กลิ่นนั้นอีกฤทธิ์เมาก็เริ่มสางกลิ่นอะไรหรือร้อยเอกเรืองอดสอดถามขึ้นไม่ได้สาบเสือสินายทหารเรืองตาเกิ้ลพึมพำเสือเฉยๆนะไม่เป็นไรเวลาเดินป่าตาเกิ้ลผ่านไปผ่านมากับมันตั้งหลายต่อหลายสิบหนเสือเฉยๆนะกลัวคนเห็นแวบเดียวก็เพ่นหนีไปแต่เสือตัวนั้นไม่ใช่ตาเกิ้ลลองเปลี่ยนทางเพื่อจะทายใจมัน ไอ้เวรนั่นก็ยังคงตามไปไม่ใช่ตามข้างหลังซึ่งบางทีอาจจะเป็นเพราะสงสัยอยากรู้ว่าตาเกิ้ลจะไปไหนแต่ย่องขนานไปตามทางด่านที่ตาเกิ้ลกำลังเดินไปพบมันลักษณะเสือหิวเสียแล้วสินายทหารเรืองพอได้คิดเท่านั้นตาเกิ้ลก็ใจสั่นเพราะไม่มีปืนผาหน้าไม้ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่มีดซุยเล่มเดียวจะไปสู้รบปรบมืออะไรกับมันได้ตาเกิ้ลรู้ดีว่ากว่าจะถึงหมู่บ้านนั้นก่อนจะผ่านพ้นละเมาะอีกหลายแห่งมันก็คงจะสกัดหน้าซุ่มคอยเล่นงานอยู่ที่หนึ่งที่ใดจนได้ตาเกิ้ลอยากจะกลับผาแดงตาเกิ้ลสาบแช่งงานเลี้ยงผีที่วุ้งกระสัง ตาเกิ้ลชังไอ้คนที่ชวนตาเกิ้ลกินเหล้าแกล้มลาบกวางอยู่ที่ท่ากระเบาจนมืดค่ำชังน้ำหน้าจนกระทั่งตัวเองที่ตะกละตะกลำแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เสียแล้วนอกจากจะหาทางเข้าถึงหมู่บ้านนั้นโดยเร็วที่สุดที่จะเร็วได้แต่ตาเกิ้ลยิ่งเดินเร็วเท่าไรก็ดูเหมือนไอ้วายร้ายในป่าข้างทางเดินตามเร็วขึ้นเท่านั้นเสียงกิ่งไม้ใบแห้งที่มันเหยียบแต่ละครั้งดังเหมือนฟ้าร้องเข้าไปในหัวใจของตาเกิ้ลบางคราวอยากจะออกวิ่งเหลือเกินแต่ถ้าทำอย่างนั้นก็เท่ากับเร่งให้ตายเร็วเข้าเพราะอย่างแมวที่คอยจ้องตะครุบเหยื่อของมันหรืออย่างหมาดุที่หาโอกาสตะครุบน่องถ้าเฉยๆไว้มันยังไม่ทำอะไรแต่ถ้าแสดงให้มันเห็นว่าเราตกใจหรือว่าพยายามเปิดหนีมันก็จะฉวยโอกาสลงมือทันที นี่แหละนายตาเกิ้ลจึงได้แข็งใจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่ตลอดเวลาที่สอดสายว่าลัดออกจากไหนถึงจะโล่งเตียนและถึงหมู่บ้านได้เร็วขึ้นมือที่กำมีดซุยหรือก็เฉือนไปด้วยเหงื่อ ก็พอดีทางเดินเส้นนั้นผ่านต้นมะเดื่อใหญ่ตาเกิ้ลได้ยินเสียงหมูร้องออกมาอย่างตกใจเหมือนได้กลิ่นสาบไอ้ลายเข้าเหลียวไปเหลียวมาว่าใครมาทำเล้าขังหมูอยู่ที่นี่ก็พอดีแลไปเห็นมันตั้งตะคุ่มอยู่กลางแสงเดือนที่ส่องลอดใบไม้ลงมาข้างล่างเปล่าไม่ใช่เล้านายแต่เป็นจันใหญ่และผูกมัดกันแข็งแรงตั้งอยู่ตรงทางแพร่งใต้ต้นตะเคราะห์ถัดไป แกหยุดถอนใจยาวในตาก็วาววามเมื่อระลึกถึงความทรงจำเหตุการณ์ตอนนั้นขึ้นมาได้แล้วอย่างไรตาเกิลร้อยเอกเรืองถามด้วยเสียงกระตือรือร้นจะอย่างไรนายทหารเรืองตาเกิลก็ดีใจเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ตาเกิลรู้ว่าจันนั่นเขาทำไว้ดักเสือหมูที่ขังอยู่ตอนในก็คือเหยื่อ แต่เวลาเดียวกันตาเกิลก็รู้ด้วยว่าถ้าจะมีที่ไหนจะปลอดภัยจากเสือแล้วที่นั่นก็คือจันมันเป็นที่เดียวในเวลานั้นที่ตาเกิลแน่ใจว่าจะช่วยชีวิตตาเกิลไว้จนกว่าจะรุ่งสว่างมีคนมาช่วยได้ตาเกิลรู้ว่าตลอดเวลาไอ้ลายตัวนั้นกำลังคอยจ้องจะกระโจนเข้ามาตะครุบตาเกิลอยู่ในเงามืดของต้นไม้นี่แหละนายที่ทำให้ตาเกิลตัดสินใจเผ่นเข้าไปในจันทันทีรู้สึกกระทบสายใยได้ยินเสียงประตูไม้อันหนักตกดังปังเสียงหมูร้องลั่นกลิ่นของมันเหม็นตลบอบอวนไปทั่วกรงขณะเดียวกันเสียงคำรามก็ดังสนั่นขึ้นเมื่อเสือตัวนั้นเพ่นแผลวหายไปในความมืดแต่ตาเกิลสบายใจแล้วลองเอามือลูบคลำดูตามซี่จันเห็นผูกซี่และมั่นคงพอที่มือไอ้ลายจะไม่ลอดเข้ามาตะปบได้ก็อยากจะร้องละครออกมาดังๆตาเกิลนั่งพิงซี่จันชั้นในซึ่งกั้นตาเกิลไว้กับหมูเจ้ากรรมตัวนั้นกลิ่นเหม็นของมันอาจจะเป็นที่รำคาญแต่ก็ยังทนได้และดีกว่ากลิ่นไอ้ลายเมื่อยังอยู่นอกจันเสือตัวนั้นไม่สนใจที่จะกลับมาหาตาเกิลและหมูอีกเลยเพราะฉะนั้นทั้งตาเกิลและหมูจึงมีเวลาพักผ่อนหลับได้สนิทตลอดทั้งคืนแต่ทันใดที่ตื่นตาเกิลก็รู้สึกแปลกใจที่มีปลายหอกหรือสามง่ามหรืออะไรแหลมๆมาแยงสีข้างเสียงคนก็ดังเอะอะไปหมดจนฟังไม่ได้สับพอขยับตัวลุกขึ้นนั่งเท่านั้นผู้ชายสองคนที่กำลังเอาหอกและสามง่ามแย่ตาเกิลอยู่ก็เพ่นกลับออกไปผู้หญิงผู้ชายอีกหลายคนที่ยืนมุงดูอยู่ก็แตกฮือตาเกิลก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องแหลมพูดภาษาเดียวกับตาเกิลเร็วปรือว่า ขอปืนขอปืนเอามันไว้ทำไมยิงเสียให้ตายตาเกิลมองออกไปดูก็เห็นนางคนนั้นกำลังยื้อแย่งปืนอยู่กับผู้ชายท่าทางฉกรรจ์อีกคนหนึ่ง เมื่อไม่สำเร็จก็กระโดดเข้ามาที่จันแล้วก็ถมน้ำลายรดใส่ตาเกิลคิดดูแล้วน่าอายเหลือเกินเพราะรูปร่างมันหรือก็สวยถึงการแต่งตัวจะบอกว่ามีผัวแล้วช่างทำหยาบช้าทารุณแก่ตาเกิลได้พูดไปจะว่าคุยน่ะนายในเวลานั้นตาเกิลเองยังไม่เป็นฝีดาษรูปร่างหรือก็หล่อไปไหนๆเห็นมีแต่ผู้หญิงขอเป็นยายไม่เคยถูกใจใครถึงได้ครองตัวรักษาพรหมจารีต่อมาแต่นางคนนี้พอเห็นหน้าตาเกิลก็ชักจะชอบใจ ยังไม่ทันจะได้ทักทายอะไรมันก็ถมน้ำลายรดหน้าจะฆ่าจะแกงเสียแล้วตาเกิ้ลจึงร้องถามออกไปว่ามันเรื่องอะไรกันแทนที่จะช่วยตาเกิ้ลออกจากจันยังไงถึงกลับจะมายิงจะแทงไม่เข้าใจเลยพอได้ยินเสียงพูดเท่านั้นทุกคนงงงันไปหมดเหมือนเป็นบื้อแล้วนางรูปกายแล้วนางรูปสวยกิริยาชั่วก็กระโดดเข้ามาถมน้ำลายรดหน้าตาเกิ้ลอีกร้องไห้พลางก็ด่าพลางว่าตัวน่ะเป็นเสือฆ่าผัวเขาแล้วก็ยังมาดัดจริตพูดเป็นคนคนอัปรี ใครว่าข้าเป็นเสือเป็นสาง ข้าคือไอ้เกิ้ลพลานใหญ่อยู่ในป่าล่างทุกหมู่บ้านตั้งแต่ผาแดงวุ้งกระสังโป่งน้ำร้อนหน้าบอ ทำท่าขี้เหล็กถึงปากคลองรู้จักข้าดีทั้งนั้นอย่าไปเชื่อมัน นางผู้หญิงใจร้ายร้องลั่นพยายามยื้อแย่งปืนจากผู้ชายคนนั้นอีกไอ้เสือสมิงกินไม่เลือกผู้หญิงผู้ชายเมื่อคืนเราได้ยินมันร้องแล้วไม่ใช่หรือตอนเสียงจันลั่นขอให้ข้าฆ่าด้วยมือของข้าเองทีเถอะข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ใช่เสือไม่ใช่สางข้าไม่เคยกินใครปล่อยข้าออกไปเอ็งขืนยิงข้าตายจะติดตารางไม่รู้ตัวเจ้าผู้ชายมือถือปืนคนนั้น ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าบ้านหันไปพูดอะไรกับไอ้สองคนที่ถือหอกกระสามงาม ความเกลี้ยกล่อมของมันยังไม่ลดละ แต่ก็ดูลังเลใจในที่สุดมันก็หันมาหาตาเกิ้ลและตาคอกถามว่าเอ็งไม่ใช่เสือสมิงทำไมมึงถึงได้เข้าไปติดในจันอย่างนั้นถามมันทำไมนางผู้หญิงคนนั้นก็ยังร้องกรีดเหมือนคนบ้าถามมันทำไมให้เสียเวลายิงเลยพูดเป็นบ้ายังกับบ้านเมืองไม่มีคือมีแปรตาเกิ้ลตอบมันแล้วก็หันไปเล่าให้กับเจ้าผู้ชายคนถือปืนฟังข้ามาจากผาแดงจะไปกินเลี้ยงเขาที่วุ้งกระสังมัวไปแวะกินเหล้าเสียจนมืดเลยหลงทางมาถึงที่นี่มีไอ้ลายตัวหนึ่งหรือหลายตัวก็ไม่รู้ได้สะกดรอยตามข้ามาเห็นท่าจะไม่ดีพอพบจันนี่เข้าถึงได้กระโดดหนีเข้ามาหลบอยู่ข้างในอย่าไปเชื่อมันถ้าเป็นพรานใหญ่อย่างมันอ้างจริงทำไมถึงหลงทางนางบ้าจี้คนนั้นก็ไม่ยอมฟังเสียงตาเกิ้ลท่าเดียวเอ็งจะเชื่อข้าถ้าไปถามกำนันโป่งน้ำร้อนหรือผู้ใหญ่บ้านวุ้งกระสังถึงนายห้างพับโป้ก็รู้จักข้าดีแต่เอาข้าออกไปให้พ้นจากจันนี่เสียเถอะเหม็นขี้หมูเต็มทนปล่อยออกมามึงกินพวกกูเข้าจะว่ายังไงไอ้คนถือปืนว่าตาเกิ้ลยกมือขึ้นเขย่าซี่จันด้วยความโมโหว่าถ้าไอ้เกิ้ลอยากจะกินใครแล้วก็นางคนนั้นคนเดียวนางบ้าจี้ร้องกรีดออกมาอีกพลางก็เต้นเราเห็นหรือเปล่ากินผัวคนเดียวยังไม่พอมันจะกินเมียบอกว่าปล่อยข้าออกไป ตาเกิ้ลก็เขย่าซี่จันใหญ่ กลัวอะไรกับข้าคนเดียวพวกเอ็งมีตั้ง20แล้วก็มีปืนผาหน้าไม้เห็นข้ากลายเป็นเสือเมื่อไรก็ยิงเสียให้ตายก็แล้วกันตาเกิ้ลเห็นพวกมันหันไปซุบซิบปรึกษากันอีกครั้นแล้วเจ้าคนหัวหน้าที่ถือปืนก็ขึ้นนกจ้องมาที่ตาเกิ้ลพลางก็พยักหน้าไปที่เจ้าสองคนซึ่งกล้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆก็ถอยออกไปขณะที่ไอ้คนถือหอกกระสามง่ามเหงือง่าเข้ามาค่อยๆใช้มือข้างที่ว่างดึงสายโยงประตูจันขึ้นตาเกิ้ลก็คลานออกไปจนพ้นประตูแล้วก็ยืนบิดขี้เกียจแก้เมื่อยพลางก็บอกเจ้าคนถือปืนว่าหันปากกระบอกปืนไปให้พ้นข้ามือสั่นๆอย่างนั้นลั่นโป้งออกมาเดี๋ยวก็ได้ติดตารางจะไปไว้ใจมึงได้ยังไงมึงเป็นเสือสมิง มันว่าแล้วก็พยักหน้ากับไอ้สองคนที่กล้าที่สุดในกลุ่มนั้น มันก็กลากเข้ามาจับแขนตาเกิ้ลไว้คนละข้างแล้วก็ยกหอกกระสามง่ามจออกจอหลังเอาไว้ คราวนี้แน่ใจหรือยังว่าข้ามีเนื้อมีหนังเหมือนคนธรรมดาข้าไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บอะไรไม่มีแม้แต่ขน แต่มันแปลงตัวได้หนังหน้าขาวเหมือนไข่ปอกคนนั้นร้องขึ้นอีก ถ้าข้าแปลงตัวได้จริงแล้วก็คืนนี้แปลงเป็นเพชรพยาธรไปนอนกับเองแน่อีนางมักกะลีผลตาเกิ้ลว่า พามันไปมัดไว้ที่ใต้ถุนเรือนก่อนเดี๋ยวค่อยพิสูจน์กัน เจ้าคนลักษณะเป็นหัวหน้าบ้านว่า ตาเกิ้ลบอกไม่ถูกหรอกนายว่าจะมีครั้งไหนได้รับความอัปยศอดสูใจยังกระครั้งนั้น มันช่วยกันฉุดกระชากลากตาเกิ้ลไปที่หมู่บ้าน จนเสื้อผ้าฉีกขาดยับเยินไม่มีชิ้นดี มันเอาเชือกหนังผูกตาเกิ้ลทิ้งไว้กับเสาเรือนที่ใต้ถุน แล้วให้ไอ้หมอผีประจำหมู่บ้านมาทำพิธีปัดรังควานตาเกิ้ลต่างๆนานาตาเกิ้ลก็ไม่ว่าอะไรแต่อีตอนน้ำท่าไม่ให้กินข้าวปลาไม่ให้แตะต้องนี่สิใครจะไปทนได้ตาเกิ้ลถูกทรมานเหมือนสัตว์ป่าแปลกประหลาดที่เขาจับได้มาใหม่ๆเป็นเป้าสำหรับเด็กจะขว้างปลาและหนังหน้าขาวเหมือนไข่ปอกจะถมน้ำลายรถอยู่ครึ่งค่อนวัน เห็นมันจะไปกันใหญ่จึงเรียกหัวหน้าบ้านลงมาพูดกันแล้วก็บอกมันว่าการจับตาเกิ้ลมาผูกมัดทรมานอย่างนี้ผิดกฎหมายบ้านเมืองถ้าตาเกิ้ลเป็นอะไรไปหรือเรื่องรู้ถึงหูกำนันโป่งน้ำร้อนและทางอำเภอเข้าพวกมันจะลำบาก จะตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ ตอนนี้แหละนายดูมันค่อยฟังตาเกิ้ลหน่อยแต่ก็ยังไม่ไว้วางใจทีเดียวจากการสนิทมากับมันตาเกิ้ลได้ความว่าพวกนั้นเพิ่งจะอพยพจากป่าบนเหนือปางตากแดดมาตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่คลองมดแดงได้ไม่ถึงปีเพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครรู้จักตาเกิ้ล มันเล่าให้ฟังด้วยว่าตลอด 5-6 เดือนที่แล้วมานี้ถูกรบกวนด้วยเสือตัวหนึ่งเหลือเกินเดี๋ยวมาเอาควายไปกินเดี๋ยวก็คนจนไม่เป็นอันทำมาหากินไปตามๆกันพยายามนั่งซากก็แล้วดักด้วยจันก็แล้วทำอะไรมันไม่ได้ไปดูหมอและทรงเจ้าเข้าผีกันแต่ละรายก็ได้รับคำบอกเล่าแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงไม่มีใครจะสามารถปราบได้ในตอนเย็นคืนก่อนที่ตาเกิ้ลจะไปถึงนั้นมันก็ลงมืออีกคราวนี้ลากเอาผัวของนางนาทีคือผู้หญิงรูปสวยกิริยาชั่วคนนั้นไปฉะนั้นท่านใดที่ดักจันไว้และตาเกิ้ลไปติดเข้าก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่เขาจะพากันคิดว่าตาเกิ้ลนั้นเป็นเสือสมิงตัวนั้นเมื่อรู้เรื่องเสียดังนั้นตาเกิ้ลก็ค่อยคลายใจหายโกรธลงไปบ้างตาเกิ้ลบอกมันว่าการนั่งเสือไม่ใช่ทางทำกันง่ายๆนอกจากพรานใหญ่อย่างตาเกิ้ลจริงๆจึงจะทำได้ตาเกิ้ลบอกมันว่าขอปืนให้ตาเกิ้ลเถอะจะอาสาปราบเสือตัวนั้นเองถึงตอนนี้เจ้าหัวหน้าบ้านชักจะลังเลนิ่งอยู่สักครู่แล้วก็สั่นศีรษะตาเกิ้ลพยายามอธิบายถึงความจำเป็นที่จะต้องปราบเสือตัวนั้นลงไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้สักเพียงใดมันก็ไม่ยอมฟังเอาอย่างอื่นได้ปืนในหมู่บ้านนี้มีแต่ข้ากระบอกเดียวให้ไปแล้วเดี๋ยวเองก็พาเปิดข้าจะทำยังไงไอ้วายร้ายนั่น ช่างขี้สงสัยเหลือเกินแต่แรกมันระแวงว่าตาเกิ้ลจะเป็นเสือสมิงแน่มาเดี๋ยวนี้กลับแคลงใจว่าจะเป็นขโมยด้วยความเจ็บใจทำให้ตาเกิ้ลโพล่งออกไปว่าถ้าไม่ได้ปืนมันวิสัยพลานตาเกิ้ลใช้มีดซุยของตาเกิ้ลเองปราบเสือตัวนั้นดีกว่าที่จะใช้หอกหรือสามง่ามตามที่มันแนะให้ใช้นางรูปสวยกิริยาชั่วซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นด้วยได้ยินตาเกิ้ลพูดอย่างนั้นก็หัวเราะ ทำท่าจะถมน้ำลายลดหน้าตาเกิ้ลอีกแต่ยังไว้ใจได้เยาะเย้ยถากถางต่อไปว่าข้าไม่เชื่อน้ำมนต์แต่ข้าทำถ้าข้าทำสำเร็จข้าเสือตัวนั้นให้เองได้ล่ะต้องการอะไรข้าจะให้แกทุกอย่างนางนาทีถ้างั้นก็แก้มัดข้าออก ขอข้าวกินสักอิ่มขอให้นอนพักสักตื่นคืนนี้แหละจะเอาเสือตัวนั้นมาให้เองแต่ถ้าเองเป็นเสือสมิงเจ้าหัวหน้าบ้านกลับสงสัยขึ้นมาอีกจะแปลกอะไรข้าจะเป็นคนหรือเป็นเสือสมิงก็ฆ่าข้าไม่ได้อยู่แล้วมันผิดกฎหมาย ทำไมไม่ลองดูให้เห็นจริงถ้ายังสงสัยว่าข้าเป็นเสือสมิงคืนนี้ก็ปิดประตูอยู่กันแต่ในบ้านรุ่งเช้าก็รู้เรื่องเท่านั้นว่าข้าเป็นใคร